นี่แหละลูกแม่ชมของจริงส่องแฟชั่นล่าสุดของน้องแอบิเกล เครื่องหัวแน่นเวอร์ค่ะ เป็นลูกดาราที่หลายคนคงจะต้องรู้จักและก็ตกหลุมรักกันตั้งแต่แบบเบาะกันเลยทีเดียวละค่ะสำหรับน้องแอบิเกลลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยา เราจะเห็นพัฒนาการและความน่ารักของน้องแอบิเกลบ่อยครั้ง จะเห็นได้ว่าแม่ชมพาแต่งตัวน่ารักเข้าธีมน่ารักจริงๆแล้วค่ะ เข้ากับคุณแม่เลย ล่าสุดแม่ชมโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับลูกๆค่ะผ่าน อินสตาแกรม นะคะ โดยหลายคนต่างโฟกัสไปที่เครื่องหัวของน้องเกลที่แน่นมากๆ แฟนคลับแห่แซวถึงความน่ารักน่าเอ็นดูบอกว่านี่แหละลูกแม่ชมตัวจริง จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ